มาค่ะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนะคะ กับการที่บางคน inbox มา บางคนไลน์มา แล้วก็ฝากข้อความไว้ ซึ่งเฮ้ย <laughs> บางทีฝากข้อความเอาแบบประโยคที่มันยาวๆ แล้วก็ให้ได้ให้ได้ใจความที่พี่สามารถตอบได้ บางคน พี่คะหนูอยากทำค่ะ อยากทำอะไรคะลูก <laughs> อยากทำนะคะ อยากทำแต่ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ เออ โอเคนะ อ่ะ วันนี้ถ้าสมมุติใครที่พิมพ์มาแบบนี้ พิมพ์มาเลยค่ะว่า พี่คะหนูอยากทำคิดบวกให้ได้อย่างพี่ พี่คะหนูอยากทำธุรกิจ พี่คะหนูอยากหาเงิน พี่คะหนูอยากรอด หรืออะไรก็ได้ที่น้องอยากรู้ ให้มันแบบ ยาวๆหน่อยนะคะ อย่าสั้นๆ พี่ไม่ใช่พระพุทธเจ้านะ จะได้แบบมองปุ๊บ อ๋อ คนนี้อยากมีตังค์ เออ คนนี้อยากประสบความสำเร็จในชีวิต อ๋อ คนนี้อยากมีผัวดีๆ อ๋อ คนนี้อยากอะไร เออ มันไม่รู้นะคะ <laughs> โอเคไหม อ่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความอยากของแต่ละคนนะคะ โอเค ถ้าสมมติใครที่อยากทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ พี่บอกได้เลยว่าธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ ทำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบนโลกออนไลน์ของใครก็ตาม ถ้ามัน work หรือถ้าคุณอ่าน แผนการตลาดของเขา หรือดูเจ้าของแล้วถูกจริตกับคุณ ครูสิตาสอนเสมอว่านั่นคือมาถูกทางแล้วนะคะ ถ้าจิตเราสัมผัสกับเขาได้ แปลว่านั่นหมายความว่าคือคุณเป็นคนของเขา โอเคไหมเออ เพราะเราสบายใจ เหมือนอาจารย์ อาจารย์อะไรนะที่สอนเกี่ยวกับ เอ่อการดูบ้านว่าใช่บ้านเราไหม ให้คุณเหยียบเข้าไปในบ้านหลังนั้นก่อนที่จะซื้อ แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าบ้านหลังนี้เป็นของเรา ขอให้เรามีความรู้สึกว่าเย็นสบายใจ แล้วเราจะมีความรู้สึกแบบนั้นกับ หรือถ้ารู้สึกร้อนวูบๆแล้วเจ้าที่เขาไม่ได้ต้อนรับคุณ ถูกไหมเออ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกโอ๊ยใจสบายใจเบาๆ เฮ้ยเราดูมีความสุขจัง แปลว่าเจ้าที่เขายอมรับให้คุณเป็นเจ้าของบ้าน โอเคไหม หรือดูต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ เฮ้ย มันแห้งแก่ง มันไม่ชุ่มชื้น มันไม่เขียวขจีเลยนะคะ ก็แปลว่าที่นั่นไม่อุดมสมบูรณ์ หรือ อ่านก เฮ้ย มีนกมาทำรังด้วยบนต้นไม้ เฮ้ย มีผึ้งมาทำรังด้วย นั่นหมายความว่าที่นั่นอุดมสมบูรณ์ มี เขาเรียกฮะ มีสิ่ง สิ่งธรรมชาติยังอยากอยู่เลย นั่นหมายความว่าอยู่ที่นี่แล้วเจริญรุ่งเรืองแน่นอน โอเคไหม อันนี้คือเทคนิคในการที่เราจะดูบ้านว่าเราจะซื้อบ้านหลังนั้นดีไหมนะคะ หรือเอามือไปแตะฝาผนังก็ได้ ถ้าบ้านหลังนี้เป็นของเราจริงๆ ขอให้เรามีเงินมาซื้อ นะคะ อันนี้คือเทคนิคของครูสิตาเนาะ อ่ะ วันนี้ ถ้าใครใครอยากทำธุรกิจนะคะ ก็ลองไปศึกษาดูนะคะ เหมือนกันวันนี้ที่พี่ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์กับของครูสิตา เพราะพี่มีความรู้สึกว่าครูสิตามีจิตตั้งต้น คือเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม แล้วก็มันถูกจริตกับพี่ตรงที่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคนจนจนมากๆแล้วมันรวยเขาเลยรู้ถึงความจนของแต่ละคนว่า มันจนแล้วมันมีความรู้สึกยังไงก็เลยอยาก ให้ทุกคนที่เป็นคนจนมาทำนะคะแล้วจะได้รวยไปพร้อมกับครูสิตาอันนี้คือความรู้สึกของพี่ว่าเฮ้ยมันดีจังเลยแล้วการลงทุนของครูสิตานะคะมันเป็นลงทุนที่โคตรถูกมันคือ สามพันห้าร้อย นะคะการที่ลงทุน สามพันห้าร้อย คือคุณได้ลิงก์ส่วนตัวไปนะคะคุณสามารถไปต่อยอดธุรกิจได้เลยนะคะกับวันนี้ถ้าบางคนที่แบบเฮ้ยหนูไม่มีตังค์เหมือนครูสิตาเลยหนูมีแค่ยี่สิบบาทในตัวคุณสามารถ คลิกเข้ามาคุยกับพี่ได้ไหมคะว่าพี่คะหนูขอเอ่อลิงก์ของพี่ไปแจกแล้วถ้าสมมติมีคน มาซื้อสินค้าหนูขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมได้นะคะเอาไปเลยเอาไปเลยนะคะลิงก์ของพี่ที่พี่แปะไว้ใต้วิดีโอนี้คุณสามารถเอาไปได้เลยแล้วคุณก็คลิกมาบอกพี่หน่อยว่าพี่คะตอนนี้หนูแจกไปนะคะแล้วมีคนสนใจซื้อเอ่อน้ำหอมพลังงานหินไปแล้วนี่คะพี่หนูแคปหน้าจอมาให้พี่ดูแล้วนะคะชื่อคนนี้เป็นคนสั่งซื้อ เดี๋ยวพี่เอากำไรคืนหนูไปเลยนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งจริงๆแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรคะ ก็คือพี่ก็ไม่ได้ได้อะไรนะคะเออแต่ช่วยนะคะเพราะในเมื่อหนูไม่มีตังค์จริงๆหนู เขาเรียกคะ มันโคตรจนแล้วอะเออไม่หาทางออกไม่ได้แล้วหนูขอยืมลิงก์ได้ค่ะเอาไปเลยนะคะเอาไปเลยแล้วก็คลิกมาบอกหน่อยแล้วกันว่าพี่คะหนูสั่งซื้อกาแฟไปแล้วหนูซื้อชานมไปแล้วมีคนมาสั่งซื้อแล้วนะคะพี่วันนี้หนูขายนี่ได้นะคะหนูขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะบริษัทจะโอนให้พี่ทุกวันจันทร์สมมติว่าหนูซื้อสินค้าเข้าไปวัน ต้องวันศุกร์เนาะวันศุกร์เขาจะตัดบัญชีพอตัดบัญชีปุ๊บมันจะเข้าเงินเนี่ยจะเข้าให้วันจันทร์อาทิตย์ถัดไปและหมายความว่าหนูก็ต้องรอนะไม่ใช่ว่าพี่คะซื้อแล้วขอตังค์เลยไม่ได้นะเพราะว่าพี่ให้หนูยืมลิขสิทธิ์ยืมลิงก์แล้วเนาะฟรีเพราะฉะนั้นเงินมาพี่ก็ให้หนูเพราะว่าพี่บอกแล้วพี่ไม่โกงนะคะสิ่งหนึ่งที่การโกงเงินเกิดชาติหน้าเป็นหมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะนี่ครูอาจารย์เรนนี่สอนพี่ไม่อยากเป็นหมานะคะเออเป็นแบบพูดไม่ได้นะเออแล้วก็ไม่สามารถสวดมนต์ได้นั่นหมายความว่าเกิดเป็นมนุษย์โคตรประเสริฐแล้วคุณสามารถทำบุญสร้างบุญบารมีได้นะคะศีลภาวนานะคะใช่ไหมเออศีล ศีลแล้วอะไรนะ ศีลบารมีอะไรสักอย่างสามอย่างนะเออเมื่อวานฟังแล้วก็ลืมนะคะพยายามฟังบ่อยๆนะคะเพื่อ เพื่อตัวเอง พวกคุณอายุกันเท่าไหร่แล้ววันนี้คุณได้ตักบาตรกันหรือยังนะคะเอ่อเมื่อวานได้ฟังหลวงตาม้าบอกวิธีการตักบาตรนะคะบางคนไม่มีโอกาสได้ตักบาตรเช้าเลยเพราะหนึ่งตื่นไม่ทันไม่เป็นไรค่ะหยอดกระปุกไว้วันละสิบบาทยี่สิบสามสิบแล้วแต่หยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ร้อยบาทแล้วไปซื้ออาหารใส่บาตรดีกว่าก็ได้นะคะหรือเฮ้ยหันไปหันมาได้ห้าร้อยอ้าวทำสังฆทานได้ไหมได้เห็นไหมนั่นหมายความว่าคุณมีจิตที่อยากจะทำบุญตื่นไม่ทันไม่เป็นไรหยอดแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็วันใดวันหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้คุณก็ได้บุญนะคะลองทำดูเนาะเพราะหลวงตามาออกมาบอกแล้วเพราะบางคนมันเรื่องที่การงานอะไรหลายอย่างที่มันไม่อำนวยแต่พี่เป็นคนหนึ่งที่ตื่นเช้าโคตรโชคดีที่ได้ตื่นเช้าใส่บาตรทุกวันยกเว้นวันพระที่ไม่ได้ใส่นะคะโอเคไหมแต่ถ้าเกิดเป็นวันพระก็จะเอ่อเขาเรียกฮะ ซื้อของมาให้กับเจ้าที่นะคะบังเอิญพี่มีเจ้าที่ที่บ้านตัวเองที่ร้านค้าเพราะฉะนั้นก็จะได้ทำบุญนะคะเออโอเควันนี้เรานะคะมีข้อสงสัยอะไรกรุณาพิมพ์ให้ยาวๆจะได้อ่านได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่น้องต้องการคืออะไรอย่าสั้นเกินไปพี่ข้าอยากได้พี่ข้าอยากทำจะรู้ไหมว่าอยากทำอะไรนะคะโอเคไหมนะคะโอเคเนาะอืมตอนนี้ เอฟ ซี พี่ค่อนข้าง เยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ตอบได้จะตอบแต่สิ่งที่ลบจะไม่ตอบนะคะบอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครพูดลบๆบล็อกนะคะบล็อกเพราะว่าครูสิตาบอกว่าการพูดลบๆหรือว่าอ่านข้อความลบๆมันจะทำให้เรานะคะติดลบไปด้วยนั่นหมายความว่าสิ่งที่ จะพิมพ์มาคิดก่อนตองก่อนว่าเฮ้ยนี่มันลบหรือบวกวะถ้าลบอย่าพิมพ์ คุณติดกรรมไปด้วยนะคะเพราะคุณเอากรรมมาให้เขาไปด้วยนะคะเออยกตัวอย่างสมมติมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะคะก็ไม่ต้องพิมพ์มานะคะไม่ต้องพิมพ์นะคะไม่ต้องพิมพ์มาแบบยืดยาวไปหน้ามันสมุด หน้าสมุดไม่ต้องพิมพ์นะคะเพราะมันมีประโยชน์สำหรับใครเลยไม่มีใครแก้คุณได้นอกจากตัวคุณเองสิ่งที่แก้ได้อีกอย่างหนึ่งคือคุณสวดมนต์แก้ได้คาถามหาจักรพรรดิแก้จากร้ายกลายเป็นดีได้คุณอย่าคิดว่าเฮ้ยท่องวันเดียวแล้วแก้ได้เลยเฮ้ยมึงไม่ใช่แล้ว นับให้ได้ยี่สิบเอ็ดวันทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทางที่ดีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์คุณลองตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าฉันมีปัญหาเรื่องครอบครัวฉันขอตั้งจิตอธิษฐานขอนะคะ ท่องคาถามหาจักรพรรดิให้ได้ยี่สิบเอ็ดวันนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจะออกจากชีวิตคุณไปหมดเลยนะคะลองทำดูมันไม่ได้เสียหายไม่ใช่ว่าท่องคาถามหาจักรพรรดิแล้วหูแหว่งเฮ้ยท่องมหาจักรพรรดิแล้วจมูกหายเฮ้ยท่องมหาจักรพรรดิแล้วฟันหมดเลยเฮ้ยท่องมหาจักรพรรดิมือหายไปข้างหนึ่งมันไม่ใช่มันจะมีแต่สิ่งดีๆมาหาคุณลองทดลองดูมันไม่ได้ยากเลยนะคะพี่เป็นคนหนึ่งที่ทดลองแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหนึ่งใจสบายมากนะคะอะไรก็เข้ามากระทบคุณไม่ได้กระทบแป๊บเดียวก็ไปนะคะคือเพราะเรามีคาถามหาจักรพรรดิเหมือนบล็อกไว้เหมือนมีกำแพงกั้นไว้ให้เราเข้ามารู้ว่านี่คือปัญหารู้ว่าอันนี้มันเจ็บแล้วก็วาง กูไม่เจ็บเพราะกูไม่เอา <laughs> โอเคไหมอ่ะโอเควันนี้มาคลิปสั้นๆนะสั้นๆก็แปดนาทีแล้วเนาะ <laughs> โอเคนะไปละจ้า